ครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการถอดรหัสเซียนนะครับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมมีหลักยึดในการลงทุนครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่าในส่วนของการลงทุนอื่นๆวันนี้นะครับในส่วนของทองต้องบอกได้เลยนะครับว่าอยู่ในจุดสนใจของหลายๆคนเลยนะครับ นักลงทุนหลายคนนะครับไปต่อคิวซื้อทองนะครับเพราะว่าเห็นราคาทองสูงขึ้นมามากเลยทีเดียวนะฮะแต่หลายคนนะครับโดยเฉพาะวันพฤหัสที่ผ่านมาต้องกุมขมับครับเพราะว่าราคาทองร่วงกันวันเดียวนะครับพันกว่าเลยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนี่ตอนนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าแล้วจะลงทุนทองกันยังไงจะไปไล่ตามแห่ซื้อกันได้หรือไม่อย่างไรนะครับวันนี้ครับผมมีกูรูมาถอดรหัสเซียนกันครับกับคุณสัญญาหาญพัฒนกิจพานิชนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการทีมพัฒนาธุรกิจตลาดอนุพันธ์ของบล.โกลเบกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรียกพี่สัญญาแล้วกันนะจริงๆเราคุ้นเคยกันมาก
ได้ครับ ครับ
นะครับพี่สัญญาประเมินตลาดทองคำกันก่อนอย่าลืมนะว่าทองคำนี่พุ่งทะยานขึ้นมาอย่างมากแล้วท้ายที่สุดแล้ววันพฤหัสเกิดอะไรขึ้นกับราคาทองคำร่วงลงแรงเหลือเกิน
ก็ต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ จากปีที่แล้วเนี่ยขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เพราะฉะนั้นถ้านับย้อนหลังประมาณ สอง เดือนเนี่ยขึ้นมาประมาณ สี่ร้อย กว่าเหรียญ
กับ
การที่วันพุธพฤหัสปรับลงมาประมาณ ร้อย กว่าเหรียญเนี่ยถือเป็นเรื่องปกตินะครับ
อืม
ซึ่งทางทางเรานะครับทางโกเบกมองว่าราคาทองคำแนวโน้มระยะยาวยังเป็นขาขึ้นอยู่ เพราะว่าเราเราเชื่อว่าวิกฤตเศรษฐกิจไม่ว่าทางอเมริกาเนี่ยที่อยู่ในค่อนข้างย่ำแย่บวกกับทางฝั่งยุโรปที่มีปัญหาหนี้สินที่ยังคาราคาซังอยู่นะครับ
ครับ
คิดว่าตรงนี้มันไม่ได้แก้ไขง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
แนวโน้มระยะยาวทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่หลายคนจะต้องโยกเงินลงมาฝากเอาไว้อยู่ เพราะฉะนั้นระยะยาวยังเป็นขาขึ้น
ครับ แต่มันเกิดอะไรขึ้นครับรู้สึกว่าจะเจอข่าวร้ายเข้ามาทีกระหน่ำกระหน่ำอย่างแรงเลยนะครับลดลงไปหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อออนเนี่ยโอ้โห
ครับผมก็มี สาม ประเด็นหลักๆนะครับในช่วงนี้ก็คือ
ครับ
หนึ่ง ราคาทองคำขึ้นมาแรง เพราะฉะนั้น การขึ้นมาสูงนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะร่วงแรงได้นะครับ เพราะฉะนั้น พอมีข่าวอะไรขึ้นมานะครับ เจอแรงขายทำกำไรก็จะร่วงได้เร็วนะครับ อันนี้คือประเด็นแรกคือการแรงขายทำกำไร อันที่สองคือการปรับขึ้น
ครับ
margin หรือหลักประกันของบรรดาสัญญาล่วงหน้าของต่างประเทศ
ครับ
นะครับ ซึ่งปรับขึ้นมาสองรอบ โดยเฉพาะวันเช้า คืนวันพุธของบ้านเราเนี่ยเขาปรับขึ้นรอบที่สอง
ครับ
ก็เลยเจอแรงขายทองคำออกมาเหมือนกันนะครับ
ครับ
แม้กระทั่ง Gold Future บ้านเราหรือสัญญาล่วงหน้าทองคำบ้านเราก็มีการปรับขึ้นเหมือนกัน
อืม
นะครับ อย่างที่สามก็คือตัวเลขเศรษฐกิจ ต้องบอกว่าคนทั่วโลกเนี่ยจับตาเศรษฐกิจอเมริกากับยุโรป สองสัปดาห์ที่ผ่านมามีแต่พูดเรื่อง ร้ายๆนะครับแต่พอตัวเลขเศรษฐกิจออกมาเริ่มทยอยดีขึ้นเนี่ยแน่นอนครับคนที่เอาเงินไปฝากในทองคำก็หนีก่อน
ครับ
เอาเงินเข้าตลาดหุ้นตลาด
อืม ครับ
ความมีความเสี่ยงอีกทีหนึ่ง
ครับ เป็นหลักๆเลยนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการลงทุนทองคำควรที่จะต้องมีหลักการ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เดี๋ยวพี่สัญญาแน่นอนว่าจะมาเปิดเผยหลักการการลงทุนทองคำด้วย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทองคำแท่งไปซื้อตามตู้แดงเนี่ยแหละ หรือว่าการลงทุนทองคำแบบ
ครับ
Gold Future
อืม
นะครับ เอาการลงทุนทองคำโดยรวมก่อนครับว่าหลักๆในการลงทุนทองคำเนี่ยจะต้องดูอะไรครับ หลายคนไปดูราคาอย่างเดียวนะฮะ เฮ้ยราคาพุ่งราคาพุ่ง
อืม
เฮ้ยมันเกินจุดเดิมวิ่งเข้าไปซื้อกันใหญ่เลย
ครับ อืม
ถูกหรือเปล่าครับตรงนี้
อันนี้เป็นประเด็นหลักของนักลงทุนทั่วไปที่เห็นว่าราคาขึ้นแรงสุดท้ายเราก็อยากจะไปแห่ซื้อตามเขา
ครับ
ก็ถ้าภาษานักลงทุนตลาดหุ้นก็จะเรียกว่าแมงเม่านะครับ ก็ก็ต้องบอกว่า
<laughs> บินเข้ากองไฟ
อ่านะครับคือคือราคาทองคำเนี่ยระยะยาวมันขึ้นนะครับเพราะด้วยปัญหาเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วก็ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจตอนนี้ที่กำลังย่ำแย่อยู่เพียงแต่ว่าการขึ้นมาแรงเนี่ย
ครับ
แน่นอนก็ต้องเจอแรงขายทำกำไรเพราะนั้นการจะเข้าไปแต่ละรอบเนี่ยเราอาจจะต้องดูรอบข้างก่อนว่ามันมีการปรับขึ้นมาแค่ไหน
ครับ
มีความเสี่ยงที่จะโดนแรงขายทำกำไรเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะครับ <coughs> ขอขออภัยครับ
เชิญครับ
หลักๆเลยถ้าจะดูจริงๆเนี่ยอยากจะให้แยกตัวเองก่อนอย่างแรกก่อนที่จะไปลงทุนทองคำควรจะรู้จักตัวเองก่อนว่าเงินที่กำลังจะไปลงในทองคำเนี่ยเป็นเงินร้อนเงินเย็นแค่ไหน
ครับ
ลงทุนระยะสั้นระยะยาวแค่ไหนถ้าลงทุนระยะยาวก็ลงทุนทองคำแบบออมดีกว่าทยอยสะสมซื้อนะครับระยะยาวเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับอาจจะเก็บเป็นสินทรัพย์ให้ลูกให้หลานไปบ้างมีเก็งกำไรบางส่วนบ้าง
อืม อ๋อ ครับ
นะครับแต่ถ้าเราเป็นเงินร้อนหรือเป็นเงินที่ มีจำนวนน้อยเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วแบ่งเงินมาลงทุนเนี่ยก็ต้อง ต้องชั่งใจนิดนึงว่าการจะไปลงทุนในสินทรัพย์ตัวไหนเนี่ยมันมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนอย่างในทองคำ เราลงทุนระยะยาวได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นสินค้าบางตัวอย่างเช่น Gold Future เนี่ยมันจะมีสัญญาหมดอายุมันเป็นสัญญามันมีวันหมดอายุเพราะนั้นการลงทุนเนี่ยควรจะคาดการณ์ในการเก็งกำไรระยะสั้นมากกว่า
อืม ครับ ครับ
เพราะนั้นประเภทนี้อาจจะเหมาะกับคนที่เงินร้อนนิดนึง
ครับ
นะครับแต่การจะเข้าไปเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยก็ต้องดูปัจจัยรอบข้างด้วยนะครับ
อา
อย่างที่ เอ่อ <coughs> ขอโทษครับอ่าอย่างอย่างที่เราทราบกันดีอยู่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีทางเลือกการลงทุนเกี่ยวกับทองคำเนี่ยหลายทางผมจะยกตัวอย่างนะครับหนึ่งคือทองคำแท่ง
ครับ ครับ
สองทองรูปพรรณนะครับสามคือ
อืม
Gold Future หรือสัญญาล่วงหน้าทองคำ
ครับ
สี่คือพวกหน่วยลงทุนทองคำ
อืม
หน่วยลงทุนทองคำเนี่ยปัจจุบันมีแยกเป็นสองอย่างก็คือไปซื้อหน่วยลงทุนที่เข้าเงินเราไปซื้อทองคำไปซื้อหน่วยลงทุน เอส พี ดี อาร์ อีกทีหนึ่ง
ครับ กองทุนที่ลงทุนทองคำโลกอีกทีหนึ่งนั่นแหละครับ
อีกทีหนึ่งใช่ครับอีกอันหนึ่งก็คือเพิ่งเปิดมาไม่นานก็คือหน่วยลงทุนทองคำที่เอาเงินเราไปซื้อทองคำจริงๆ
ครับ ครับ
แล้วซื้อขายบนกระดานหลักทรัพย์ด้วย
อ่าจี
อ่านะครับ
แอล ดี ใช่ไหมฮะ ตัวย่อครับผม
ใช่ครับใช่ครับจี แอล ดี อ่าก็จะมีอยู่สี่ทางเลือกหลักๆนะครับเราก็ต้องดูก่อนว่าเรากำลังจะออมหรือจะเก็งกำไรหรือจะยังไงนะครับเงินมากเงินน้อยแค่ไหน
ครับ อืม
อย่างแรกทองคำแท่งเนี่ยเหมาะกับการออมหรือเก็งกำไรระยะปานกลางเป็นรายรายเดือนหรือรายปี
ครับ ครับ
นะครับส่วนทองคำรูปพรรณเนี่ยผมแนะนำเลยว่าเป็นการออมบวกกับการใช้สอยมากกว่าจะไม่เหมาะกับการเก็งกำไรเลยเพราะโดนค่ากำเนิดสูง
อ่า ครับ
นะครับ
ถูกครับ
ครับผมอันที่สามนี่คือ Gold Future Gold Future เนี่ยอย่างที่บอกมีสัญญามีหมดอายุครับเพราะฉะนั้นเหมาะกับการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับแต่การเข้าไปเก็งกำไรใน
อืม อืม
Gold Future เนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าราคา Gold Future มันแพงหรือถูกกว่าความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ครับอันที่สี่ก็คือตัวหน่วยลงทุนทองคำหน่วยลงทุนทองคำก็ต้องดูเรื่องสภาพคล่องของการซื้อขายความสะดวกสบายนะครับประเด็นหลักที่ตอนนี้เราพูดถึงกันก็คือทองคำแท่งกับ Gold Future
ครับ
นะครับสองตัวนี้กำลังฮิตมาก
อ่า
ทองคำแท่งเนี่ยราคาทองคำขึ้นไป หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเหรียญเกือบ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญเนี่ยคนก็แห่ไปซื้อกันเพราะคาดว่าจะไป สองพัน กว่า สองพัน
ใช่
กว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เลยแห่ไปซื้อกันแต่ปรากฏว่าราคาทองคำมีปรับลงนะครับปรับลงแรงปัจจุบันนี้ที่เยาวราชก็เต็มเหมือนกัน
อืม ครับ หมายถึงอะไรเต็มครับ
นะครับ ร้านคนเต็มร้านเลยครับทุกร้านเลยนะครับ
คนฮะ คนเต็มร้าน ไปทำอะไรครับ
ไปแห่ซื้อทองคำกันครับ
อ๋อเพราะว่าเห็นทองคำลงมาเนี่ยฮะ
ครับ ครับณวันนี้ต้องบอกว่าทองคำกำลังจะขาดตลาดในเมืองไทยนะครับวันนี้ขายของกันเรียกว่าหมดร้านกันเลยนะครับเพราะคนแห่มาซื้อกันนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งคนที่ลงทุนไปช่วงไปซื้อเก็งกำไรตอนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่า เก้าร้อย เนี่ยใครที่เข้ามาทีหลังเนี่ยอาจจะต้องคิดดูแล้วว่าที่ทองมันลงมาเราเข้าผิดจังหวะเพราะอะไร
อืม
นะครับการลงทุนทองคำเนี่ยแน่นอนการลงทุนทุกอย่างต้องอยู่ที่ช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับซึ่งถามว่ายากไหมก็ยากแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินที่นักลงทุนทั่วไปจะเรียนรู้
ครับ
นะครับปัจจัยที่ควรจะติดตามนะครับอย่างแรกเลยคือทองคำเป็นเสมือนสกุลเงินหลักของโลก
เออ ครับ ครับ
เป็นทุนสำรองของโลกนะครับโดยเฉพาะเกิดวิกฤตดอลลาร์เนี่ยทองคำเนี่ยเป็นเหมือน
อืม
backup ของดอลลาร์อีกทีหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นทองคำก็คือต้องบอกว่าสุดยอดของเงินโลกดีกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวิกฤตยูโรหรือดอลลาร์สหรัฐหรือเยนหรืออะไรก็ตามเงินจะไหลเข้าตัวทองคำ
ทองคำอืม
เพราะฉะนั้นอย่างแรกคือเมื่อเกิดวิกฤต ไม่ว่าวิกฤตการเงินหรือวิกฤตการเมืองอย่างเช่นสงคราม
ครับ
ทองคำจะขึ้น
อื
เพราะคนจะแห่เอาเงินไปพักไว้
ม ครับ
ที่ทองคำนะครับ
ครับ
อันนี้คือปัจจัยแรก
ครับ
พอวิกฤตคลี่คลายตัวเลขเศรษฐกิจเริ่มดีคนเริ่มไปลงทุนในตลาดหุ้นก็จะโยกเงินออกจากทองคำไปเข้าตลาดอื่นๆนะครับ
อืม ทองคำก็จะลงมาตอนนั้น
ก็จะลงนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้คือปัจจัยหนึ่งในประเด็นที่เราพูดกันเมื่อกี้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจเริ่มดีแล้วเพราะนั้นคนก็เลยแห่ขายทองคำกัน
อืม ครับ ครับ ครับ
อันที่สองปัจจัยนะครับก็คือค่าเงินดอลลาร์
ครับ
ในเมื่อทั่วโลกเขาซื้อขายทองคำกันด้วยสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเวลาดอลลาร์มันอ่อนมันต้องใช้เงินดอลลาร์ที่มากขึ้นในการซื้อทองคำน้ำหนักเท่าเดิมเพราะฉะนั้นสังเกตง่ายๆครับเวลาดอลลาร์ส่วนใหญ่อ่อนทองคำจะขึ้นเวลาดอลลาร์แข็งทองคำก็จะลง
ครับ อืม ครับ
แต่ก็ไม่ได้เสมอไปเพียงแต่มันเป็นปัจจัยหลักอันหนึ่งเท่านั้น
ครับ
นะครับ
สองปัจจัยแล้วเนาะที่เราได้
สองอัน สองปัจจัยหลักๆนะครับ
ครับ
อันที่สามก็คือพวกอัตราเงินเฟ้อ
เงินเฟ้ออืม
นะครับเงินเฟ้อเนี่ยขอเน้นย้ำว่าเป็นเงินเฟ้อของสหรัฐเป็นหลัก
ครับ
ก็เหมือนเดิมครับเพราะทองคำโลกเนี่ยซื้อด้วยสกุลเงินดอลลาร์
อืม
เพราะนั้นถ้าเงินเฟ้อเกิดขึ้นในดอลลาร์แปลว่าดอลลาร์อ่อนค่าลง
อืม
ทองคำก็จะแพงขึ้นนะครับ
อ๋อ ครับ
อันอื่นๆก็อาจจะเป็นประกอบประกอบไปก็อย่างเช่นราคาน้ำมันอาจจะมีผลบ้าง
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าน้ำมันขึ้นเงินเฟ้อก็ขึ้น
อ๋อ มันก็จะไปอยู่ในส่วนของเงินเฟ้อไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ก็ส่งผล ใช่ครับ
ก็ต้องดูว่าอะไรที่จะมากระทบกับเงินเฟ้อ
ใช่ครับ อืม
มากระทบกับเศรษฐกิจโลก
ครับ
แล้วก็มา เอ่อ ในส่วนของ เอ่อ ค่าเงินต่างๆนานาด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้อง
ใช่ครับ
ต้องดูนะครับ ถ้าเกิดว่าลองถามกัน เราลองมาประเมินกันแบบคร่าวๆนะฮะ ตรงนี้ เอ่อ มองทิศทางของมันเป็นยังไงฮะ อย่างเงินเฟ้อเนี่ย ราคาน้ำมันมันเริ่มลดลงมาแล้วนะ เศรษฐกิจเริ่ม แต่ว่าเศรษฐกิจก็ไม่ดี อ่ะ ดูสองตัวนี้มันค้านกันนะครับ เรา เรา เราจะใช้อะไรเป็นตัวประเมินหลักๆ
เอ่อตอนนี้ต้องบอกว่าทองคำเนี่ยมันค่อนข้างหลายใจอย่างที่บอกปัจจัย
ครับ ครับ
ปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาทองมันเยอะนะครับถ้าเกิดเงินเฟ้อทองคำก็ควรจะขึ้น
อ่า
แต่พอเกิดวิกฤตเศรษฐกิจปุ๊บเงินเฟ้อมันน่าจะลดลงถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
แต่ทำไมทองคำมันดันขึ้น
อ่า
เพราะนั้นทองคำแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันจะทำหน้าที่ต่างกันปัจจุบันทองคำทำหน้าที่เป็นแหล่งพักเงินยามเกิดวิกฤตเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเฟ้ออาจจะตกลงไปนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเนี่ยเกิดวิกฤตปัญหาหนี้สินของกรีซแล้วก็ยาวมาเรื่อยเจอสงครามในลิเบีย
ครับ
นะครับแล้วก็มาเจออเมริกาที่กำลังจะ double dip recession รอบสอง
ครับผม
อันนี้คือวิกฤตหมดเลยครับและทองคำขึ้นมาตลอดเกือบสองปีเนี่ยเพราะเรื่องวิกฤตอย่างเดียวเพราะฉะนั้น
อืม อืม
การขึ้นด้วยปัจจัยหลักเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะลงด้วยเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวเลขเศรษฐกิจทั่วโลกโดยเฉพาะฝั่งยุโรปกับอเมริกาเริ่มดีทองคำจะลงแรงเป็นพิเศษ
ครับอืม
นะครับ
อ๋อ ก็คือต้องดูว่าแต่ละช่วงมันเป็นยังไงด้วย
ใช่ครับ
ครับผม อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเราลองประ- ประเมินกันนะครับว่าณวันนี้ราคาทองคำหลายคนนะติดดอยนะครับ
อืม
ที่ สอง หมื่นเจ็ด
ครับผม
สองหมื่นเจ็ด นะฮะ ทองคำแท่งนะฮะ สองหมื่นเจ็ด
ครับ
หลายคนไปอยู่ดอยแล้วครับ มองว่ามีโอกาสที่จะ เอ่อ ทองคำจะขึ้นมารับดอย แล้วก็จะพุ่งทะยานต่อไปได้อีกหรือเปล่า
ก็จากเท่าที่ดูอย่างที่บอกนะครับทองคำกำลังเลือกธีมวิกฤตเศรษฐกิจ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็มาดูวิกฤตเศรษฐกิจของฝั่งอเมริกากับยุโรปก่อน
ครับ
อเมริกาเนี่ยเพิ่งโดนลดเกรด
อืม
การกู้หนี้ยืมสินเขาก็จะมากขึ้นต้นทุนสูงขึ้น เพราะฉะนั้นการฟื้นตัวก็ลำบากแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นการฟื้นตัวยาก
อืม
อาจจะใช้เวลาแต่แต่ยากที่จะกลับมาเท่าเดิม
ครับครับ ครับ
ฝั่งยุโรปก็มีหลายประเทศโดนลดเกรดนะครับบางประเทศนี่ผิดชำระหนี้ไปแล้วด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่
อืม ครับ อืม
เหมือนกันนะคนไข้สองคนป่วยหนักคงรักษาให้หายภายในวันเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นราคาทองคำยังเชื่อว่ามีโอกาสแนวโน้มที่จะทรงตัวอยู่ในระดับสูงหรือดีดกลับไปทำจุดสูงสุดใหม่ก็เป็นไปได้นะครับ
ครับ
ผมยังเชื่อว่ามันเหมือนคนไข้โดนรถชนนะครับ
<chuckles>
อเมริกากับยุโรปเนี่ยโดนรถชนเข้าไอ
ครับ
ซี ยู และกำลังจะฟื้น แต่ถ้ามีโรคแทรกซ้อนออกมานิดนึงเนี่ยมันอาจจะไปเลยก็ได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามีโรคแทรกซ้อนเข้ามาปุ๊บเกิดปัญหาอะไรที่ตัวเลขไม่ดีหรือว่าการจ้างงานไม่ดีหรือใครเบี้ยวหนี้อีกเนี่ยทองคำก็จะมีแรงซื้อเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
อืม ครับ
เลยเชื่อว่าโอกาสแทรกซ้อนเนี่ยยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นทองคำไม่น่าจะจบรอบง่ายๆ
อืม ครับ แล้วโอกาสที่ทางด้านของธนาคารกลางต่างๆ
ครับผม
จะซื้อทองคำ
อืม
มีความเป็นไปได้สูงไหมฮะ อย่าง เอส พี ดี อาร์ เดี๋ยวผมก็ไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวเขาก็ซื้อ bullish เหลือเกิน ล่าสุดก็ขาย ก็
ครับ
ก็โอ้โหอย่าง
เอ่อต้องบอกว่ากองทุน เอส พี ดี อาร์ เนี่ยเหมือนหน่วยลงทุนบ้านเราที่กำลังซื้อขายอยู่
ครับ
ก็ถ้าคนมองว่าทองคำจะขึ้นเขาก็แห่ไปซื้อกันเขาก็เอาเงินของนักลงทุนไปซื้อทองคำเพิ่ม
ครับ
พอคนเห็นว่าจะลงไปขายเขาก็เทขายเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเอ่อ เอส พี ดี อาร์ เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้ใช้อ้างอิงมาก
ครับ
นะครับแต่ที่ใช้อ้างอิงเอ่อเรื่องธนาคารกลางเนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากเพราะธนาคารกลางทั่วโลกโดยเฉพาะฝั่งยุโรปเนี่ยแต่ก่อนเป็นเอ่อกลุ่มที่ชอบขายทองออกมา
อ๋อเหรอฮะคือเขามี
ครับ
reserve ทองเยอะ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านั้นครับ
ต้องบอกว่าก่อนปี สองพันสี่ เนี่ยขายมาตลอด
ครับ
แต่พอระยะหลังๆกลายเป็นสุทธิซื้อตลอดเลยโดยเฉพาะประเทศหลายประเทศอย่างประเทศไทยเราเองก็ทราบข่าวแล้วว่าเออเราปีนี้ก็ซื้อเยอะ
อืม อ่า
อย่างเกาหลีที่ไม่ซื้อมา ยี่สิบห้า ปีก็กลับมาซื้อ
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าความต้องการในทองคำของธนาคารกลางตอนนี้มีมากทั่วโลกเลย
ครับ
อันนั้นเป็นเพราะว่าดอลลาร์มันเริ่มจะมีความไม่เสถียรมากขึ้น
อืม
ก็เลยต้องหาที่พักเงินใหม่นะครับหาทุนสำรองแบบใหม่ก็ยังไม่มีสกุลใหม่มาแทนดอลลาร์ก็ต้องเป็นทองคำ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้น กลุ่มที่เคยขายทองคำออกมาเนี่ยกลายเป็นผู้ซื้อ
ครับ
ความต้องการก็มากขึ้นของในตลาดก็จะขาดขาดน้อยลงแน่นอนครับการผลิตของเหมืองเนี่ย
อืม
ผลการการหลอมหรือการขุดทองออกมาเจอเนี่ยมันไม่ได้มากขึ้นต่อปีแต่อุปสงค์มากกว่าเดิมเนี่ยเพราะฉะนั้นราคาทองก็ต้องพุ่งอยู่แล้วเพราะของมันเริ่มขาด
ครับ
นะครับ
ตรงนี้มันจะเป็นในระยะอีก อีกนานหรือเปล่าครับ ที่ธนาคารกลางหลาย ๆ ประเทศยังจะซื้อทอง
เอ่อส่วนตัวนะครับคิดว่ายังคงซื้ออยู่เพราะว่าดอลลาร์ยังไม่มีวี่แววว่า
ครับ
จะกลายเป็นสกุลเงินหลักได้หรือเปล่า
ครับ
คือจะเป็นสกุลหลักได้อีกนานไหมนะครับตราบใดที่ยังไม่มีสกุลเงินใหม่อย่างเคยสองปีที่แล้วก็พูดกันถึงว่าจะเอาสกุลเงิน
อืม ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ ขึ้นมาแทนดอลลาร์ถ้าไม่มีดอลลาร์ไม่มีสกุลใหม่มาเกิดเนี่ยคิดว่ายังไงทองคำก็เป็นที่พักที่ดีที่สุด
ครับ ครับผม แต่ก็ต้องถามแย้งอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ประเทศในกลุ่มลูกหมู ประเทศพริกนี่แหละโปรตุเกส ไอร์แลนด์ อิตาลี กรีซสเปน
ครับ
ก็มีทองคำไว้อยู่เยอะนะครับ แล้วเขาก็เกิดวิกฤตหนี้ เมื่อก่อนหน้านั้นผมได้ยินข่าวมานะว่าประเทศพวกนี้จะมีการขายทองเพื่อ เพื่อที่จะเอ่อ
เอามาชำระหนี้เอามากระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมครับ
เอามาชำระหนี้ ใช่ตรงนี้มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แล้วมองว่าจะกดดันทองคำหรือเปล่า หรือว่ายังไงฮะ ในมุมมองของพี่สัญญา
เอ่อผมผมคิดว่าการขายออกมาของถ้าเกิดจำเป็นต้องขายเพื่อล้างหนี้ผมก็คิดว่ามีคนพร้อมที่จะซื้อเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะประเทศที่มีความต้องการในทองคำสูงๆเนี่ยยังมีเยอะนะครับ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะจีนเนี่ยต้องบอกว่า reserve ที่เขาเป็นทองคำเทียบกับเปอร์เซ็นต์ทุนสำรองเขายังน้อยอยู่
ครับ
ตัวประเทศจีนเองเนี่ยต้องบอกว่าเขามีการหลอมทองอะไรเขาก็ซื้อของตัวเองไปเยอะ
อืม
ถ้ามีการขายออกมาผมคิดว่าประเทศใหญ่ๆที่ยังต้องการทองคำก็พร้อมที่จะซื้ออยู่นะครับ
อ๋อ ก็เหมือนกับคราวนั้นที่ ไอ เอ็ม เอฟ เคยขายออกมา
ขายออกมาใช่ครับ
จีน อินเดียคว้าเรียบเลยนะฮะ
ครับตอนนั้นอินเดียก็ซื้อไปเยอะมากๆ
เพราะฉะนั้น ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ราคาทองแบบพุ่งทะยานเลย ก่อนที่ ไอ เอ็ม เอฟ จะขายออกมานี่ ทองนี่แกว่งนะ แกว่งลงด้วยซ้ำ
ครับ
ตอนนั้นขายออกมาปีสองปีที่แล้วเนาะ ขายออกมา โอ้โห พุ่งทะยาน เพราะฉะนั้นโอกาสตรงนี้ยังถือว่าทองคำยังมีโอกาสที่จะไปได้ต่อ ไปได้ถึงแค่ไหนยังไง
ใช่ เอ่อการคาดเป้าหมายเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องยากมากนะครับ
ครับ
คือต้องพูดตรงๆว่าได้แต่คาดการณ์หรือเรียกว่าเดานั่นเองครับ
ครับ
ผมก็พูดตรงๆว่าถ้าดูจากวิกฤตเศรษฐกิจตรงนี้นะครับทองคำเนี่ยไม่เหมือนหุ้น
ครับ
เราเอางบมากางและตีมูลค่าได้เลย
ครับ
ทองคำมันไม่มีงบ
มันมีความต้องการกับ
เพราะนั้น อ่ามันเป็นเรื่องอุปสงค์
ความต้องการ demand supply
อุปทานจริงๆนะครับ
แค่นั้นครับ
เพราะนั้นการวิเคราะห์ทองคำปัจจุบันอย่างส่วนตัวผมนี่ก็จะใช้การวิเคราะห์ทางกราฟหรือเทคนิคเอา
อืม
ซึ่งถ้าดูจากกราฟเนี่ยเป้าหมายก็จะปลายปีอาจจะไปถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยประมาณ เก้าร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยแปดสิบ
โอ้โหยังสูงนะ
เหรียญต่อออนซ์นะครับ
ครับ
แต่หลายคนอาจจะมองไปถึง สองพัน กว่าแล้วซึ่งผมคิดว่าเป็นไปได้บางคนมองไปถึง
อืม
สามพัน เหรียญแล้วนะฮะ
ครับ อืม
คือต้องบอกว่าทองคำเนี่ยถ้ามีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาก็เป็นไปได้ครับ
ครับ
ถ้าเกิดกลุ่มยุโรปแตกเลิกใช้ยูโรขึ้นมาสกุลเงินยูโรเกิดปัญหามากขึ้นตรงนี้ทองคำก็อาจจะเป็น
เออ
อ่าก็จะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้คนวิ่งเข้าหาทองคำอีก
ครับ ครับผม
ก็เป็นไปได้
อู้มองแต่แง่ดีมาเยอะนะ
ครับ
สมมุติผมจะถามแง่ร้ายบ้าง
ครับ
มีกรณีไหนบ้างที่ทองคำจะ จะ จะลง
อืม
มีโอกาสไหมครับ ในอดีตที่ผ่านมามีหรือเปล่าว่าทองคำขึ้นมาแล้วก็เกิด crisis ลงป้าม แล้วก็ค่อยขึ้นมา มี มีหรือเปล่าครับ?
เอ่อช่วงประมาณปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์กว่าๆทองคำขึ้นมาแปดร้อยห้าสิบเหรียญ
ครับ อา
แล้วใช้เวลาไม่นานลงไปแค่เหลือสองร้อยกว่า
สองร้อย ครับใช่
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่า
จะเกิดโอกาสงั้นหรือเปล่า? เออ
ทุกอย่างต้องบอกเป็นไปได้หมดนะครับจะขึ้นไป
ครับ
สามพัน เหรียญหรือจะลงมาเหลือประมาณพันกว่าเหรียญพันต้นๆเนี่ยมันเป็นไปได้หมดนะครับ
อา
ก็ต้องบอกย้อนไปเรื่องเดิมก็คือทองคำเล่นเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้มันได้ลงได้แรงก็คือการฟื้นตัวของอเมริกากับฝั่งยุโรป
ครับ
เป็นหลักช่วงนี้ต้องจับจ้องไว้ตรงนั้นเลยนะครับคืออเมริกาเศรษฐกิจดีไหมจะมีการกระตุ้น
อืม อืม
คิว อี สาม หรือเปล่า
ครับ
หลายคนมองว่าการมี คิว อี สาม เนี่ยจะส่งผลให้ทองบวก
ครับ
ผมก็มองว่าบวกนะครับแต่ระยะยาวแต่ในระยะสั้นจริงๆเป็นผลลบต่อทอง
อืม
เพราะการมี คิว อี สาม เนี่ยคือการที่คุณกระตุ้นเศรษฐกิจ
กระตุ้นเศรษฐกิจ อืม
เศรษฐกิจมันน่าจะดีขึ้นเพราะนั้นผมคงไม่เอาเงินไปในไว้ในทองและไปเข้าในตลาดการลงทุนทั่วไปที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นดีกว่าน่าจะได้ผลตอบแทนสูงกว่าเช่นตลาดหุ้น
ครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้นการพูดถึงเรื่อง คิว อี ปั๊บก็จะเห็นเลยว่าดัชนีดาวโจนส์หรือดัชนีหุ้นที่อื่นๆก็จะบวก
ครับอืม
แต่ทองคำลง
ครับ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อยากจะให้จับตาเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจเป็นหลักไปก่อน
ครับ
ครับ
ทีนี้เราก็มามองในระยะสั้นมากขึ้น เมื่อกี้มองในระยะยาวแล้ว
อืม
เออ ไปได้เนาะ ดูทุกอย่างดูดีจังเลย ทุกอย่างดูดี ดูดีทุกอย่าง แต่ว่าในระยะสั้น ถ้าเกิดว่าเราลองมาประเมินในส่วนของราคาทองคำ มองว่า ณ วันนี้ที่ในระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆ เราอัดเทปกันวันพฤหัสนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า
ครับ
เราไม่รู้ว่าจากนี้ไปมันจะเป็นยังไง
อืม
อา มันมองทีท่าว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปดีครับ
อ่าล่าสุดคืออยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ
ครับๆ
นะครับลงมาจาก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญ
ๆ วันเดียวอะครับ <laughs> ครับ
อ่านะครับ <laughs> ต้องบอกใช้เวลาประมาณสองคืนเท่านั้นเองนะครับ
<laughs> กสองคืนครับ
ครับอ่าส่วนตัวเนี่ยคิดว่าการเจอแรงขายสองวันหนักๆเนี่ยอาจจะมีการเด้งได้บ้างแต่ก็ยังคงลงอยู่เพราะว่าก็ต้องดูสิ่งที่ประธานเฟดจะพูดคืนวันศุกร์
ครับ ๆ
ซึ่งก็คงจะพูดไปเรียบร้อยแล้ว
ครับๆ
ว่ามีคิว อี สาม ไหมหรือยอดเท่าไหร่
ครับถ้าไม่มี
นะครับ
คิว อี สาม
ไม่มี คิว อี สาม ทองน่าจะขึ้นแรง
อา ก็มองไป
หรือถ้ามีแล้วจำนวนก้อนที่มันน้อยเกินไปน้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์คือน้อยกว่า สามแสนล้านเหรียญเนี่ยก็อาจจะขึ้นแรงอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดมากเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเงินน่าจะโยกกลับไปตลาดหุ้นก่อน
อืม ครับ อืม
แล้วทองคำเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่นธีม safe haven อีกทีหรือจะเปลี่ยนธีมไปเลยไปเล่นเงินเฟ้อปัญหาเงินเฟ้อรุนแรงในอนาคตก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งถ้าจะเปลี่ยนธีมเนี่ยส่วนใหญ่เจอการพักฐานรุนแรง
อ๋อ ครับผม
ถ้าจะเปลี่ยนธีมในการเล่นหรือเปลี่ยนปัจจัยหลักในการเล่นเนี่ยผมว่าลงอีกแต่ถ้ายังไม่เปลี่ยนธีมคิดว่าน่าจะลงได้ถึงประมาณ
เออ อ๋อ
หนึ่งพันหก ร้อยห้าสิบ
ครับ
หรือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ก็คิดว่าน่าจะมีการเข้าไปซื้อได้แล้วนะครับ
อืม อ๋อก็ต้องดูนะว่าทองคำเปลี่ยนธีมเล่นหรือเปล่า เออถือว่าเป็นปัจจัยประเด็นที่ที่เราไม่ค่อยคิดกันเนาะว่าถ้าเกิดเปลี่ยนธีมเล่นมันก็จะลงแรงหรือว่าดูดูดูเป็นทีละธีมหลายคนเอามาดูมั่วไปหมด
ใช่ครับ ครับ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าดูอะไรกันนักกันหนาครับ
ครับ
ทีนี้ถาม
ใช่ครับ
Gold Future นิดนึง
ครับ
Gold Future ที่ผ่านมาต้องบอกนะฮะว่าที่ผ่านมามันร่วงลงมาราคาทองคำที่มันร่วงลงมาในวันพฤหัสนี่แหละ ก็ทำให้หลายคนนี่โดนกันไปเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้พี่สัญญาให้คำแนะนำนักลงทุนที่เล่น Gold Future นิดนึง
Gold Future เนี่ยเอ่อเป็นการลงทุนการใช้เงินการลงทุนที่ใช้เงินน้อย
ครับ
แต่ลงทุนในของที่มูลค่าสูง
ครับ
ซื้อทองคำแท่งหนักห้าบาทอ่าโทษนะฮะเอาสิบบาทแล้วกันนะครับ
ครับครับ
สิบบาทใช้เงินประมาณ สองแสน กว่า
ครับ
Gold Future ใช้ไม่ถึง สองหมื่น
<laughs> ใช่ถูก
นะครับใช้ประมาณหมื่นกว่าเพราะฉะนั้น
ครับ
เอ่อมันมีอัตราทดหรือว่าเอ่อมีเรียก leverage นะครับสูงอยู่
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่จะมาลงทุนใน Gold Future เนี่ยควรจะประเมินก่อนว่าสินทรัพย์ที่คุณกำลังลงทุนมูลค่า สองแสน นะแต่ใช้เงินประมาณไม่ถึง สองหมื่น
อืม
ของ สองแสน ลงทุนราคาลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่า สองหมื่น เนี่ยเป็นไปได้
ครับ
ของ สองแสน ลง สามหมื่น
อ่า
Gold Future คุณลงทุน สองหมื่น ลบไป สามหมื่น ขาดทุนติดลบนะครับ
เออ
เงินหมดเลยแล้วแถมติดลบด้วย
ใช่ ต้องเอามาจ่ายนะ <laughs> ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนต้องประเมินก่อนว่าของที่คุณลงทุนคือ สองหมื่น นะสองแสน นะครับลงทุนด้วยเงิน สองหมื่น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการผิดทางคุณต้องพร้อมที่จะเพิ่มเพิ่มเงินเข้าไป
ครับ
แต่ถ้าใครที่มีเงิน สองหมื่น แล้วมาเก็งกำไรของราคา สองแสน เนี่ยผมคิดว่าไม่เหมาะกับ Gold Future คุณเหมาะกับการลงทุนอย่างอื่นมากกว่า
อืม ครับ
เพราะจำนวนเงินเราหน้าตักอาจจะไม่ถึง
น้อย จะไปลง จี แอล ดี ก็ได้นะ ก็คือซื้อเหมือนหุ้นธรรมดานั่นแหละ
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรมากมายนะ
อ่า ใช่ครับไปซื้อหน่วยลงทุนทองคำดีกว่านะครับ
อ่าฮะ ครับ แต่จริงอ่ะ
อ่า
เชิญฮะ
ปัญหาของนักลงทุนใน Gold Future ที่ผ่านมาเมื่อวันอังคารถึงพฤหัสนี้
ครับ
นะครับหนึ่งคือการเข้าซื้อเพราะคิดว่าราคาทองคำขึ้นซึ่งอันนี้ไม่ผิดนะครับ
อืม
เป็นการคาดการณ์ของแต่ละคนเพียงแต่ว่า Gold Future ที่ราคาณวันตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่า Gold Future แพงกว่าราคาความเป็นจริงอยู่มาก
อืม
อย่างสัญญาเดือนตุลาเนี่ยแพงกว่าประมาณพันกว่าบาทต่อบาททองนะครับ
ครับ
หรือตีเป็นดอลลาร์เนี่ยตกประมาณเก้าสิบเหรียญนะ
ครับ
คือคุณกำลังซื้อของที่แพงกว่าชาวบ้านเขาเก้าสิบเหรียญต่อออนหรือตีประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อบาททองเนี่ย
เออ
คุณเสียเปรียบมากนะครับ
อ่า แล้วอย่างนี้ทำไง
ถ้าสัญญาเดือนธันวายิ่งไปกันใหญ่ สองพัน บาทต่อบาททองเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปซื้อเนี่ยเข้าไปเก็งกำไรระยะสั้นได้ครับแต่คุณต้องเตรียมพร้อมแล้วว่าคุณกำลังซื้อของแพงกว่าชาวบ้านเขาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาร่วงร่วงแรงหรือว่าผมเรียกว่าค่าพรีเมียมนะครับไอ้ค่าที่แพงเกินความเป็นจริงค่าพรีเมียมมัน
ครับ
กลับตัว เช่นพอมันเป็นขาลงคนจะแห่ขาย ค่าพรีเมียมมันจะบีบลงมานะครับ
อืมอืมอืม
ตรงนี้จะทำให้คุณนะขาดทุนเป็นสองเด้ง
เออ
จากราคาทองคำโลกลงกับค่าพรีเมียมที่น้อยลง
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่นักลงทุนทั่วไปต้องระมัดระวัง
ครับ
อย่างทองคำโลกลงมาแรงเนี่ย Gold Future ลงแรงจนกระทั่งพรีเมียมติดลบหรือเป็น discount ก็มี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนที่เข้าไป long ตอนที่เป็น discount เนี่ยก็จะได้เปรียบกว่าการซื้อ
ครับ
ทองคำแท่งในตลาดด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับ มันก็มีทั้งสองมุม
ครับ
มุมได้เปรียบและเสียเปรียบซึ่งนักลงทุนต้องพิจารณาตรงนี้
ครับ ครับ
แล้วสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ <coughs> ขออภัยครับ เราผมอยากให้ทุกคนเนี่ยศึกษา ให้ ลึกซึ้ง เพราะค่าพรีเมียมที่แพงเนี่ยผมต้องบอกว่ามันเกิดโอกาสนะครับ ในวิกฤตมีโอกาสเสมอ
ครับเชิญครับ
ค่าพรีเมียมที่แพงเนี่ยมันสามารถทำกำไรจากสองตลาดได้ Gold Future แพงเกินความเป็นจริงใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเราขาย Gold Future ซะไปซื้อทองคำแท่งทำกำไรปราศจากความเสี่ยงได้
อ๋อก็ดูใช่ มันไม่มีความเสี่ยงเลย เพราะเป็นการแค่เขาเรียก arbitrage ใช่ไหมฮะเขาเรียก arbitrage ก็คือว่าไอ้ตัวไหนแพงกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
เราก็ไปไปดูอีกตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับ ก็ลองมันสูงมาอย่างนี้ก็
ขายตัวที่แพงแล้วก็ซื้อตัวที่ถูก
ขายตัวที่แพง ซื้อตัวที่ถูกมันก็จะเข้ามาเท่ากันในอนาคต
ใช่ครับ
เอาละครับ วันนี้ขอบคุณคุณสัญญามากๆเลยนะครับครับผมสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับและนี่แหละครับการลงทุนทองนะครับ การลงทุนทองนะครับไม่ใช่แค่แห่ซื้อนะครับ คุณผู้ชมควรจะมีเทคนิคและวิธีการลงทุนทองด้วย และพี่สัญญานะครับก็บอกทั้งหมดแล้วนะฮะเทคนิคว่าดูปัจจัยใหญ่ยังไง ดูปัจจัยหลักยังไงนะครับ รวมไปถึงถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นโอกาสนะครับว่าทองปัจจุบันเป็นยังไงกับทองในส่วนของฟิวเจอร์เป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่ามันห่างกันมากจริงๆ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นทำกำไรได้โดยปราศจากความเสี่ยงด้วย ลองศึกษากันครับ ทองลงทุนจริง ๆ แล้วไม่ยากนะครับ ถ้าคุณผู้ชมศึกษาวันนี้ถอดรหัสเซียนลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ